สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguy นะคะ มื้อนี้ Wilaiguy ก็สิพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ทุกคน มานั่งใน greenhouse น้อยของ Wilaiguy นะคะ เห็นบรรยากาศปะคะทุกคน Wilaiguy เอาว่านหางจระเข้ออกมาไว้ข้างนอกค่ะ เพราะว่าต้นใหญ่แล้ว Wilaiguy ก็เลยอยากให้ครัวแบบว่าโล่งๆแน่ก็เลย เอาพวกผัก ทั้งหมดเลยที่ว่าอยู่ในครัวน่ะ เอามาไว้ใน greenhouse นะคะ นี่เลย <laughs> มักหลายค่ะมักหลายแย่งแล้วแย่งอีก ความสุขในเล็กๆน้อยๆของ Wilaiguy เนาะค่ะในต่างแดนเนาะค่ะนั่นแหละค่ะมื้อนี้สิมาเว้าสู่กันฟังนะคะ เรื่องว่าเป็นหยังมีคนถามมานะคะ Wilaiguy ก็สิมาตอบ แล้วสิมาเว้าสู่กันฟังว่า เป็นหยัง Wilaiguy คือเลือกที่สิคบกับคนต่างชาตินะคะ Wilaiguy ก็สิมาเว้าสู่กันฟังนะคะ ว่าเป็นหยัง Wilaiguy คือเลือกคบคนต่างชาติ คือบ่คบคนบ้านๆคือบ่คบคนไทย เอาอีหลีแล้ว Wilaiguy คบคนต่างชาตินี่ตั้งแต่ตอนอายุสิบเก้า ยี่สิบนะคะ Wilaiguy เลือกสิเดินทางสายนี่เพราะว่าแต่กี้เลยใหม่ๆก็มีความรู้สึกว่าเออเฮาเฮาเคยเห็นเนาะค่ะ เคยเห็นคนต่างชาติแล้วรู้สึกว่าเออเฮาชอบนู่นนี่นั่นแต่เว้าถึงว่ามันมันเว้าง่ายๆว่า Wilaiguy ก็บ่เคยมีแฟนจริงๆจังๆนะคะสำหรับคนไทยหรือคนต่างชาติ Wilaiguy ก็บ่เคยมีจริงๆจังๆก็ Wilaiguy ก็มามีจริงๆจังๆกับคนต่างชาตินี่แหละค่ะ ก็คบเล่นๆก็สมัยเรียนก็มีอยู่คนไทยนะคะที่ว่าสมัยเรียนแต่ก็บ่ได้จริงจังหยังกันมากมายสมัยเด็กน้อยเนาะค่ะมันก็เป็นวัยวัยรุ่นวัยเด็กน้อยที่ว่ายังบ่ทันรู้เรื่องนะคะ Wilaiguy เป็นคนที่บอกถึงว่าเรื่องความรักกับคบกับคนเอ่อเพศตรงข้ามนี่รู้สึกว่า Wilaiguy จะบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดนะคะบ่ค่อยเข้าใจในในเรื่องการคบคนเพศตรงข้ามปานใดจั่งซี้นะคะบ่ค่อยเข้าใจหยังเลยก็คือว่าในชีวิตวัยรุ่นมันก็เป็นอิหยังที่อยากเที่ยวอยากเล่นม่วนเป็นเป็นธรรมดาของวัยรุ่นนะคะ แต่ว่าพอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่าเฮาก็ได้พลาด Wilaiguy ก็เคยพลาดตอนเอ่อวัยรุ่น แต่ว่าก็บ่ได้คิดหยังหลายนะคะ Wilaiguy ก็บ่ได้จริงจังหยังกับคนที่เอ่อ Wilaiguy คบนำจั่งซี้นะคะก็บ่ได้คิดว่าถือว่าเป็นผู้บ่าวผู้สาวจั่งซี้นะคะ ก็เป็นความรักในวัยวัยเขาเรียกว่าหยังวัยใสวัยเด็กน้อยจั่งซี้เนาะเป็นเป็นอิหยังที่อยากอยากรู้อยากเห็นอยากลอง แต่ว่า Wilaiguy ก็บ่ได้ว่าอยากลองเดะแต่เพราะความเราไม่รู้ แต่ว่า Wilaiguy ออกไปข้างนอกไปนั่นไปนี่กับหมู่เพื่อสิอยากออกไปเที่ยวบ่ได้คิดว่าอยากไปคบไผจั่งซี้นะคะ ความคิดของ Wilaiguy ที่สิเลือกที่ที่ Wilaiguy มาคบกับคนต่างชาติก็ด้วยความที่แต่กี้ก็ฐานะก็บ่ได้มีเนาะค่ะฐานะทางครอบครัวก็บ่ได้มีหยังแล้วทีนี้ก็ด้วยความที่ Wilaiguy เข้ามาในกรุงเทพเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วหลงแสงสีสารพัดและทุกอย่าง แล้ว Wilaiguy ก็คบกับคนต่างชาติครั้งแรกนั่นก็คือสอง สองปีเนาะค่ะ เอ่อมีแฟนคนแรกสองปีคบกันสองปี แต่แฟนคนแรกที่ Wilaiguy เคยบอกให้ฟังนะคะ Wilaiguy เคยบอกให้ฟังอยู่ ก็อยู่ในที่ประมาณว่าก็บ่ได้ จริงจังบ่ก็บ่ เพิ่นก็ส่งเสีย Wilaiguy ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เรื่องเพิ่นอายุ ยี่สิบแปด Wilaiguy ก็ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ตอนนั้นเนาะค่ะนั่นคือครั้งแรกของ Wilaiguy ที่มีแฟนคนคนต่างชาตินะคะ ด้วยความที่เอ่อเฮาก็บ่ฮู้เรื่อง เพราะเฮา Wilaiguy ก็บ่เคยได้คบกับไผจริงๆจังๆ Wilaiguy ก็บ่ทันเข้าใจว่าการมีชีวิตคู่เฮาต้องใช้ชีวิตแบบใด ในตอนนั้นก็เป็นอิหยังที่ เอ่อก็ เป็นอิหยังที่บ่ฮู้เรื่องอีกแหละค่ะ แล้วก็บ่เข้าใจว่า คนเฮานี่คบกันมันมันสิ เอ่อเขาเรียกว่าหยัง นอกใจจั่งซี้นะคะ มันสินอกใจกันบ่ Wilaiguy ก็บ่ทันเข้าใจเรื่องแบบนี้นะคะ คนเฮานี่บ่แม่นว่าทุกคนจะรู้ประสบการณ์คือสิ่งสำคัญเนาะค่ะ Wilaiguy ด้วยความที่บ่มีประสบการณ์อิหยังเลย นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ บางคนที่บ่เคยเจออิหยังบ่เคยไปไสประสบการณ์คือสิ่งสำคัญที่ว่าเราสามารถใช้ชีวิต อ่าเขาเรียกว่าหยัง ชีวิตอิหยังผิดพลาดเราก็ยังแก้ไข ถ้าเราเคยเจออิหยังที่เราผิดพลาดเราก็ยังแก้ไขได้แต่สิ่งใดที่เราบ่เคยเจอแม่นบ่คะมันก็เป็นอิหยังที่บ่บ่รู้ว่าเราจะแก้แบบใดนั่นแหละค่ะก็คือ คือแฟนคนแรกนั่นก็เพิ่นก็นอกใจ Wilaiguy Wilaiguy ก็บ่เคยรู้เลยว่าเพิ่นนอกใจจน วิแต่ Wilaiguy มีความรู้สึกว่าเป็นหยังผู้ชายคนนี้คือแปลกๆแต่ก็ยังบ่ทันเข้าใจเด้อค่ะเพราะความซื่อความเพราะความซื่อความบ่มีประสบการณ์ในเรื่องแบบนี้ก็บ่เข้าใจว่าการใช้ชีวิตคู่เป็นแบบใดเออก็พอพอมีมามื้อหนึ่ง Wilaiguy ก็ เอ่อ ได้ ไปรู้จักกับ คนต่างชาติอีกคนหนึ่ง โดยที่ความรู้สึกในตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเออมันมันมันแตกต่างกันนะระหว่างคนแรกกับคนคนสองแต่พอความที่เราเอ่อเลือก บ่เคย Wilaiguy ก็บ่เคยนอกใจคนคนแรกนะคะ แต่ว่าเพิ่นน่ะนอกใจ Wilaiguy แต่ Wilaiguy ก็บ่รู้เรื่องดอกค่ะ มีคนมาเตือน Wilaiguy Wilaiguy ก็บ่บ่บ่เชื่อจั่งซี้นะคะแล้ว Wilaiguy ก็เคยจับได้นำหลายเทื่อแต่เพราะความที่เราก็บ่เข้าใจนึกว่าแต่มันอาจจะเป็นเรื่องปกติของคนต่างชาติเนาะค่ะแต่เพราะความที่เราเข้าใจผิดๆแต่ที่จริงแล้วคนต่างชาติกับคนคนไทยมันก็บ่ได้มีอิหยังแตกต่างกันดอกค่ะ เพียงแต่ว่าเพิ่นมีหน้าตา ผิวสีบ่คือกันกับเราแค่นั้นแหละค่ะ คืออย่าง Wilaiguy เคยบอกให้หลายให้ฟังหลายๆคลิปแล้วนะคะว่าคนต่างชาติก็มีดีทั้งมีบ่ดี แต่ มันก็แตกต่างกันไป นั่นแหละค่ะ คลิปนี้ก็สิยาวอีกแล้วล่ะค่ะ แต่ยังก็บ่ทันสิมาเว้าถึงเรื่องว่าสิว่าว่าอิหยังเนาะค่ะ Wilaiguy ก็สิเว้ารวบรัดกันไปเลยว่า Wilaguyเลือกที่สิคบคนต่างชาติเพราะว่ามันเป็นอิหยังที่เริ่มต้นแล้วน่ะเข้าใจบ่เริ่มต้นที่ Wilaguy เลือกที่จะคบแล้วก็ Wilaguy คิดว่าเพิ่นเข้าใจเพิ่นเข้าใจ Wilaguy มากกว่าเว้าถึงว่าคนไทยบ่คนไทยกับ Wilaguy ก็บ่เคยได้คบจริงจังเนาะค่ะคบแป๊บเดียวคบบ่จักเดือน Wilaguy ก็เลิกเพราะความที่ Wilaguy รู้สึกว่า Wilaguy ชอบคนขยันชอบคนที่สามารถดูแลกันและกันได้บ่แม่นว่าสิมาให้ Wilaguy เป็นคนคนดูแลหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนดูแล Wilaguy ก็บ่เคยได้เจอไผที่มาดูแล Wilaguy ดอกค่ะนั่นแหละแหละค่ะแต่อีกอย่างหนึ่งก็ความที่ว่าอยากเจอคนที่ว่าดูแลซึ่งกันและกันแต่เพราะความที่ Wilaguy ก็ขวนขวายหามาตลอดแต่มันก็บ่ได้บ่ได้ดังฝันบ่ได้บ่ได้เอ่อคืออย่างที่ Wilaguy คิดไว้แต่ก็พอมาเจอกับคนคนนี้มา Wilaguy ก็เลยคิดว่า Wilaguy บ่เคยแต่งงานมาก่อนจังซี้นะคะบ่เคยแต่งงานมาก่อนในชีวิต Wilaguy คิดว่าสำหรับคนนี้แฟนปัจจุบันของ Wilaguy เป็นคนแรกที่ Wilaguy แต่งงานนำ Wilaguy คิดว่าอันนี้คือเป็นความคิดในปัจจุบันนะคะ Wilaguy คิดว่าการแต่งงานของ Wilaguy มันยิ่งใหญ่อันแล้วแต่ความคิดคนยิ่งใหญ่พุ่นนะมันแล้วแต่ความคิดคนนะคะสำหรับตัว Wilaguy Wilaguy คิดว่ามันเป็นอีหยังที่ Wilaguy จริงจังจังซี้นะคะจริงจังกับกับการแต่งงานมากๆ Wilaguy ก็เลยคิดว่า Wilaguy จะบ่ Wilaguy ก็จะอยู่กับแฟนคนนี้เดี๋ยวคลิปหน้า Wilaguy ก็สิเว้าสู่กันฟังว่ามีคนถามอยู่ว่าเอ้าสามีสามีบ่มีสามีจนนู่นนี่นั่นไปหาใหม่อ่าเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น Wilaguy เคยเว้าแล้วเนาะค่ะแต่บางคนก็ยังสิบ่ทันเข้าใจว่าเป็นแบบใดนั่นแหละค่ะคลิปมันยาวแล้วเว้าไปเว้ามาก็สิงงๆแหน่จักหน่อยเอาเป็นว่าก็ในอนาคตแล้วเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะจะเป็นแฟนคนไทยคนสัญชาติใดขอให้แต่เป็นคนดี Wilaguy ก็คบได้หมดแหละค่ะ Wilaguy ก็บ่ได้เลือกว่าจะคบคนบ้านๆหรือจะคบคนต่างชาติแต่สำหรับในปัจจุบันคือสามี Wilaguy Wilaguy ก็ฮักสามีแล้วก็ครอบครัวนะคะก็เลยคิดว่ามันก็อยู่ในจุดจุดนี้อยู่จังซี้นะคะก็บ่ได้อนาคตเฮาก็บ่ฮู้ในต่อๆไปแต่ว่าปัจจุบันนี่ก็คือว่าครอบครัวกับ Wilaguy ก็มีความสุขกันดีในในแบบครอบครัวแบบว่าพอเพียงจังซี้นะคะนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะเดี๋ยวมาฟังกันใหม่ว่าคราวหน้า Wilaguy สิมาบอกถึงว่าเอาแฟนเป็นแบบใดนู่นนี่นั่นบางคนก็ยังบ่ทันได้ฟังคลิปของ Wilaguy ที่ผ่านๆมาที่ Wilaguy เคยเว้าสู่กันฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะคันไผอยากรู้เรื่องราวของ Wilaguy เกี่ยวกับ Wilaguy ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะว่าชีวิตของ Wilaguy คือคือแบบว่าเป็นแบบใดบางคนก็ที่ว่าเพิ่นเคยเห็น Wilaguy เพิ่นก็จะคิดว่าอุ้ยพระแบบว่ามีแฟนคนต่างชาติมามากมายแต่ก็อ่าผลสุดท้ายก็มาอยู่แบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าหยังตกอับ แต่บางเทื่อ Wilaiguyเคยบอกให้คนฟังว่า Wilaiguyเคยตกอับ คนเรามันมีมันมีมันมีตกมันมีมันมีขึ้นสูงได้มันก็ลงได้แต่คันมีลงได้ถ้าเฮาขยันมันก็สามารถขึ้นสูงได้เริ่มนับหนึ่งใหม่เราก็สามารถนับสิบได้ได้อีกจังซี่นะคะ อย่าดูถูกคนที่เขาคิดว่า บางคนจะบอกว่าเออชีวิต Wilaiguyนี่เคยอยู่ที่สูงแล้วตกมาที่ต่ำ Wilaiguyอาจจะถูกลอตเตอรี่ก็ได้ไผสิฮู้มันบ่คะนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะมาฟังกันใหม่เด้อสำหรับคลิปหน้าก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย